โอ้นี่กดเหลืองตัวใหญ่ครับ นี่ กดเหลืองตัวใหญ่ครับนี่ โลกว่าครับกดเหลืองตัวนี้ ว้ากดเหลืองกดเหลือง กดเหลือง ปลาบึกปลาบึกรวม ว้าว ปลาบึก เป็นบ่อปลารวมนะครับ กลางมันกระโดดออกจากกระชังแล้วก็กระชังรั่วมีทุกอย่างเลยปลาน้ำจืด ปลาบึกปลานิลปลากระโพ ปลาตะเพียนปลาในปลากราย นี่ปลาอะไรเนี่ย โอ้สงสัยจะเป็นปลากราย ปลากรายครับปลากรายนี่ ปลากรายดูจุดครับนี่ฮะ นี่กระโห้ กระโห้อินเดีย กระโห้กระโห้นี่ปลาในทองนี่เอาจ้าปลาในทองครับ ปลาในไข่ กระโห้ จีโน่ ปลารวมทุกอย่างจระเม็ดก็มีนะครับบ่อนี้ นี่กระโห้ตัวน้อยเป็นกระโห้อินเดียนะครับ โห้ นี่กระโห้เตียนะครับ นี่ฮะดูปลานี่ ฟืบ ดูใส่จะเป็นปลากรายฟืบวัวนี่ครับจุด ดำๆกันเป็นปลากรายเอ้ยปลากรายปลากราย ปลากรายปลากรายเป็นปลากินเนื้อนะครับ นี่ปลากรายอู้โอ้ ว้าตัวนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากครับดูเห็นแต่หลังเนี่ยปลาอะไร ปลาอะไรครับอู้ดูครับใหญ่มากครับดูครับอู้ใครว่าปลาอะไรครับดูครับ โอ้ กดเหลืองตัวใหญ่ โอ้ กดเหลืองใหญ่ครับนี่ไม่ค่อยได้กินอาหารก็จะจ่อยๆหน่อยแต่ใหญ่มากกดเหลืองนี่ กดเหลืองกดเหลืองตัวเมียตัวนี้ตัวเมีย กดเหลืองตัวเมีย อ่ะ ไม่ใช่ ใส่ช้อนไปกดเหลือง นี่ฮะเปคูเปคูหรือว่าปลาจาระเม็ด จาระเม็ดนะ นี่สลิด ครับ สลิดนี่อะไร ว้าอันเทโพเทโพ นี่เทโพหูดำครับเทโพหูดำครับ เทโพ นี่โอ้ยไปแล้วแค่แหก็โดนไปแล้ว ปลารวมครับหลากหลายเลยอยู่นี่นี่เทโพ หูสั้นอันนี้เป็นลูกปลากดครับนี่ลูกปลากดลูกปลากดน้อยๆลูกปลากด ลูกปลากดลูกปลากดลูกปลาบึกนะครับรวมกันเลยอยู่บ่อนี้ นี่อีกตัวหนึ่งโอ้ยโยยโยกดเหลืองครับจับมือเปล่า อีกหนึ่งตัวครับตัวโอ้กดเหลืองครับกดเหลืองอีกหนึ่งตัว โอ้กำลังพอดีต้มเลยครับกดเหลืองนี่ กดเหลืองครับสวยงามเลยฮะ นี่กดเหลืองครับเนื้ออร่อยมากครับปลาเนื้ออ่อนนี่ อยู่ตระกูลปลาเนื้ออ่อนเนื้ออร่อยมากครับกดเหลืองนี่สุดยอดเลย ต้ม กดเหลืองเอาไปต้ม นี่ครับดูกุ้งและปลาครับกุ้งกุ้งกุ้งปลา กดเหลืองตะเพียนกุ้งฝอยนี่ ดูครับ จับบ่อปลารวมครับ กุ้งฝอยกุ้งฝอย จับปลาจับกุ้งครับดูกุ้งฝอยครับกุ้งฝอยเยอะมากครับดูครับกุ้งฝอย นี่ฮะกุ้งฝอยกุ้งฝอยดูครับ นี่ปลาก็มีครับกุ้งฝอยฮะ ตักไปเลย ก้อยกุ้ง กุ้งฝอยครับก้อยกุ้งไหมก้อยกุ้ง นี่ครับกุ้งโคโยตี้
ข้าวจับ